สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับผมตั้งค่านะครับไม่ให้ผู้อื่นนะครับเห็นรายชื่อผู้ที่เรากำลังติดตามใน tiktok นะครับผม ก็นะครับรายชื่อผู้กำลังติดตามก็คือตรงนี้ครับก็คือถ้าคนอื่นนะครับ หรือเพื่อนใน tiktok มาส่องเรานะครับเขาก็สามารถกดดูผู้ที่กำลังติดตามหรือเรากำลังติดตามใครได้นะครับแบบนี้ครับ ก็จะเจอรายชื่อที่เรากำลังติดตามแต่เราต้องการจะปิดใช่ไหมครับไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับวิธีการปิดง่ายๆเลยนะครับให้คุณผู้ชมมาที่โปรไฟล์ของตัวเองนะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้แล้วก็ไปที่มุมบนนะครับขวามือนะครับขีดสามขีดแล้วก็มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็มาที่ความปลอดอ่าความเป็นส่วนตัวนะครับผม เราก็เลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอคำว่านะครับรายชื่อผู้ที่กำลังติดตามนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับแล้วคราวนี้พื้นฐานอยู่แล้วนะครับค่า default จะตั้งว่าทุกคนนะครับให้เรามาที่เฉพาะฉัน อ่านะครับผมเพียงแค่นี้เองครับผมเราก็สามารถปิดนะครับผม ไม่ให้คนอื่นเห็นรายชื่อที่ผู้ที่เรากำลังติดตามได้นะครับให้เป็นเฉพาะฉันเพียงแค่นี้ก็จะเป็นความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มาบอกเพียงแค่นี้นะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่ทราบก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับผมส่วนคลิปวันนี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ